สบายดีพี่น้องสบายดี ยามแลงเนาะ อ้าวมาทางนี้ประเทศนี่ล่ะอีหลาเฮ็ดหยังน้อ
ดังไฟ
โอ้ยอีหลาดังไฟ อีหลากำลังสุมไฟ <laughs> โอ้ยจังแม่นมันลุกดีครับผม คนทึมๆโอ้ยได้ทีละก้อนบาดนี้ นี่ โอ้ย มันใหญ่เกิน
มาตั้ง
นั่นไม่ทุบมัน อืม อืม เบิ่งอีหลาดังไฟหนึ่งเขาพี่น้อง ระวังดับเด้อย่า
ไม่ดับ
คือไปทับมันแท้น่ะ แม่นบ่แม่นเฮ็ด ผิดตำแหน่งบ่จัก ไอ้แสงไฟน่ะ คือว่าดังเรื่อยๆอยู่เขาก็ใส่ตรงกลางแม่นบ่
ข้างหลังเฉดฐานก่อน
โอ้ผิดพลาดอีกแหละ
ก็หาเรื่อง
ตลอด เอาได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก แบบนี้มันสิติดแต่ทั้งข้างได้บัด มันบ่ลามเข้ามาข้างใน
ฮ่าฮ่า ก่อนอื่น
อืม
ดังนะ
เอามาอีกมาอีกมาใส่อีก บ่พอได้น่ะ เพื่อข้าวสิสุก ใส่ด้านข้างมานำติ คือเอาก้อนใหญ่แต่เอาทุบทุบ
ดาบพิฆาตอสูร
อืมนั่นแหละ หยิบใส่ข้างๆมันน่ะเอาก้อนน้อยซะก่อน ก้อนมันใหญ่มันบ่ล้มเออก้อนน้อยนั่น ใส่ด้านข้าง นั่นแหละเอาลงวางลงข้างๆมันวางข้างๆมองเห็นบ่มัน มันว่างมองไหนมันว่างเอาลง นั่นแหละเห็นบ่มันไหลลงเลยนั่นแหละ คือสูงแต่ว่า
ดี
เอาเอาพอได้อยู่ดอกโอเคโอเค เนี่ย
แม่นบ่ดับแม่นดอก
บ่ดับมันติดแหละ มันแตกปกแปกปกแปก ติดเอาเฮ็ดได้บัดนี้ ล้างหม้อหนึ่ง พี่พี่พี่ มาเทลงกันใส่ต้นไม้แม่พี่ นะนะ บ่แม่น พูนสาดลงโลดต้นไม้
ฮัก
เห็นบ่ เออ
อืม
โอ้ยหยุดหยุดสต็อป เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เทน้ำแล้ว เทลงปองก็ได้เทลงปองก็ได้ไม่ต้องสาดเทลงปองโลด อืม นะอ่าโอเคพอแล้วใส่น้ำ หลายเกินหลายเกินพอ จำไว้บัดนี้ อ่าน
เพราะว่า
พอ
ทีนี้ก็เอาเขามาอุ่น
เอาเข้ามาบัดนี้ เออนั่นแหละยกว่างเลย อึบ โอ้โห ตรงยัง
อืม
อืมโอเค เอาให้ได้ได้บัดนี้ โอ้ยผู้อยากซอยกันเนาะ ผู้อยากซอยบ่นี่ผู้อยากกวน ผู้ก่อกวนมั้งนี่ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วลูกมันเต็มแล้วเต็มเตาแล้ว ออกมาพี่มาเล่นเกมข้างนอกพี่ไหม
มือเต็มเต็มมือ
แน่สอนว่าแนวใดเอาน้ำมาลูบ จำได้อยู่ไปตักน้ำมา
ออกหน้าดอกว่า
โอ้ อย่าตักหลาย ตักพอสำนึงนั่นพอมาลูบมือ โอ้ พอมาจกไม้ไปนี่ มาสอนหนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ย สอนบนหนึ่งเข่า นั่นแหละวีเป็นก้อนเป็นก้อน โอ้ โอ้ย เศร้านะหำ มันสิงัดคอเจ้าของเนี่ยใหม่ แม่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยากซอยอันนี้ไง โอ้เปื้อนมาแล้วเฮือนน่ะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูก นะมันสิตกป่องเลยนะ
เดินเดินยา
อืม
เขาก็ไหล
อืม เฮียสะเลย พอแล้วบอส
ยังอีก
อ่า ยกไปเทบัดนี้ ยกไปเท
ออกหน้าวัดจ๋า
บอสออกมาบอส มาเบิ่งเอ้ยหนึ่งเขานี่
อ้า
ย่างเหยียบข้อไปโลดเลย เกะกะ
เด็กจ้ะ
อ่าเทลงเทลง อืม อืมโอเคโอเค อ่า เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ยา
เพิ่นเฮ็ด กินข้าวเป็นเลยได้ นางบารมี เฮ้อ อีหล่าของเฮาเพิ่นข้าวเป็นเลย โอ้เสียงเดียวซะคือกระถึก อืม
ฮะ อ้ายสบายดี โอ้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจุดตาลาย เหนื่อยหลายพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน หญ้าก็หกเลยเด้อ โอ้โอ้โอ้ เสียบ่เบิดจักเทื่อ ต้นอันนี้ก็เสียคุปีคุปี ขึ้นอยู่คุปี กกหญ้า เพิ่นหญ้าหิว มาทางนี้
อ่า อ่า
มาทางนี้ค่ะ
อ่า
ทางหกลาย ทางแหน่ ทางแหน่ซับน้ำ
ด่าทางด้วยนะ
หลายหนึ่งเขาแล้วแล้วลูก อืม
หนึ่งแถวเดียวเดียว
พี่ เอองามแบบนี้พี่ ก็พี่ก็มีหลาย พี่ไอ้ตู่
จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอ้ยโจ้
โอ้ยขันยังถือประทาง ทางถูปี โอเคละ ครับ
ยัง
โอเค
วางมันล่ะนะฮะมันลงกองเลยลูก
สาว แพงออกมาแต่สวน สองพ่อลูก <laughs> ว่า
ใช้ไฟสมัยหมอนะ
พ่อ พ่อพ่อหิวน้ำไส้
ว่า ไฟสมัยหมอใช้น้ำมันยังไหล โอ้ยตกใจนึกว่าอีหยังไฟสมัยหมอเพิ่นว่า
<laughs>
เสียงดังช่อช่าได้ไฟมันแห้ง
เออ
มีทาน
น้ำยังพักหลายไฟสิใหม่หมอ
ตามไปตื่นเต้นนึกว่าอันไฟมันคูคือว่า เอามือจุ่มน้ำนั่นเด้อมันห่อนนะเออ จับจับ
โอ้อีหล่าซ่วายข้าวกับแฟนโอ้น่าหักเด้ มาอยู่บันหน้าควายเนี่ยเด้อแขวนะเจ้านะเด้อแขวแมงเจ้านะ เรียนหนังสือเด้อลูกเด้อ
จะเรียนนะ
<laughs> อย่าเที่ยวแต่เล่มเขาแล้วก็เฮ้ยเที่ยวแต่เอาเขาไปใส่เอามือไปใส่ปากอยู่ จุ่มน้ำเด้มันเหนียวเลยพอละมั้ง
สองทางน่ะเต็ม เต็มทางหนึ่ง สองถุงเต็มทางหนึ่ง
ระวังโทรศัพท์หลุดมือดื้อ
โอ้ยเขาเหนียวติดดีเลยวะ
เยอะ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 
เราเวลาตักน้ำใช่ไหมเด้อ
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเขาจี๊ดจืด จืด เดี๋ยว เดี๋ยว
เล่มบ่านี่ เล่มเอาแน่อันนั้นเล่มเอาไม่กระดาษลูก ให้ได้นะเขายังยังบ่เบิดเลยนะ ยำกิน อืม โอ้อีหลาเป็นคนนะลี นอนไห้นอนหน้าพี่น้องเอ้ยส่วนเขานอนบ้านกับบ่เขาอยากอยู่น้ำพออยากอยู่เป็นหมู่พอ ยันพอเงา โอ้น่าหักแท้เด้
ปลาลงกัน บอกว่าจะเสียงดังลูก เงียบ
ใช่อีหล่าสิกินข้าวแรงกับยังแมลง หึ เด้หน่อไม้ ต้มหน่อไม้กินแรง น้ำก็หิวเอาทีละขุทีละหาบ เฮ้ยไม่คาดมีเจ้าคือบ่หาบเฮ้ย คือบ่เอาไม่คาดไปหาบเอา สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี
บายดี
สบายดีแล้วชมคลิปหนะ เออ